จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต การรับวัคซีนจึงยังมีความจำเป็น โดยเฉพาะเข็มกระตุ้น เข็มที่ 3 และเข็มที่ 4 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ เทศบาลเมืองป่าตอง ได้บูรณาการร่วมกับโรงพยาบาลป่าตอง และศูนย์การค้าจังซีลอน เปิดหน่วยบริการวัคซีนโควิด -19 พื้นที่อำเภอกะทู้ ที่ศูนย์การค้าจังซีลอน เพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์จะรับวัคซีน ผ่านการลงทะเบียนเว็บไซต์ภูเก็ตต้องชนะ .com
ครับวันนี้การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดเป็นจำนวนมากในขณะนี้ เนื่องจากพี่น้องประชาชนได้มาตรการป้องกันตนเอง ตามมาตรการของสาธารณสุข ทุกท่านก็ได้รับวัคซีนเข็ม 2 กันไปแล้ว เนื่องจากเมืองป่าตองเป็นเมืองท่องเที่ยว ที่เราต้องใช้ด้านบริการกับแขกที่มาเยือนเรา ฉะนั้นจะมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านต้องมารับวัคซีนเข็มกระตุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสร้างความเข้มแข็งและการท่องเที่ยวให้เดินไปข้างหน้าได้นะครับ ฉะนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านมารับวัคซีนกันได้ที่ศูนย์การค้าจังซีลอนนะครับ โดยทุกท่านสามารถลงทะเบียนที่ภูเก็ตต้องชนะ เพื่อป่าตองของเราเพื่อภูเก็ตของเรามารับวัคซีนกันเยอะๆนะครับ
อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการรับวัคซีนจะเป็นสิ่งจำเป็น แต่ประชาชนทุกคนจะต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัด ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา รักษาระยะห่าง และหมั่นล้างมือ